ยุงเต็มเลยมันเจ็บเหรอลูก ฮะ ยังไงลูกเจ็บเหรอลูก เดี๋ยวเขามาช่วยเดี๋ยวเราเขามาช่วยนะ
แค่นี้ก็ตัดแล้วเรื่อง
มัน
ที่กัดเอาไปใส่นะ เอามาเลยแล้ว ไปเลยเดี๋ยวพาไปรักษาแล้ว
ผมขอผ้าก่อน นุ้ย
เดี๋ยวลุกมาดิเจอแม่ก็ลุกมา
ผ้าผืนนี้ใหญ่เลยอ่ะ
เข้าห่มอ่ะ
ว่ามีวิธีการยังไงช่วยน้องหมาออกจากไปฮะหลังจากถูกรถชนเข้ามา
พี่ๆเขาจะเอาผ้าคลุมหัวหมา ให้หมากัดผ้า แล้วก็ เอามันออกไปใช่ไหม
สะโพกหลัง
เสื้อมันตึงทำนั้น
มางี้มางี้มางี้ ต้องดึงหลังคอ อย่างนั้นไม่อยู่
หมี
ปิดหน้าไว้ นี่ขยับมานี่ได้ไปข้างหลัง อย่างนี้เวลาเรายกหลัง
อุ๊บ นี่
ปากมันนะโพเดี๋ยวเชื่อ
ผ้าล็อกคอเลย
เออผ้าล็อกไว้
ผ้าล็อกคอไว้
แต่มันต้องดึงอยู่แล้วยังไงก็ต้องดึงหลังคอ
ล็อกคอไว้
แต่ผ้าพันปากมันเฉย
เชือกไหม
เอาโฟจับ
เนี่ยดึงจนเมื่อยแล้ว
ไม่ได้โฟงั้นมันไม่ได้ยาก เอาผ้าอ้อมตัวมันเลย ดึงมางี้เออ ไป มันเข้าทั้งตัวแล้วมันจะเข้าเหรอ
มันกัดอยู่นะ
หมี
ช้อนดีกว่าช้อนดีกว่า นี่เก็บไว้เอา
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
จับหลังคอ
ไม่มันมองไม่เห็นปากอะตอนเนี้ย
เดินนอนผม
ไม่ได้จับแล้ว
นะ
ไม่ได้จับแล้ว
ปิดตามันตื่น
ป้าเชือก
มึงเสียงดังตาตื่นไม่กลัวกลัวเนี่ยตื่นอ่ะ พาไปส่งฉีดวัคซีนเลยนะ7 วันนะ
ดูหมาทีเดียวหมาเอาไปไม่เป็นเลย ป้าแป๊บซี่ให้หนักหมา
เดี๋ยวสอบถามน้องๆกู้ภัยนิดนึงครับ หลัง ผมทราบมาว่าช่วงเนี้ยกู้ภัยจับแต่งู แต่วันเนี้ย มาช่วยจับน้องหมาที่ถูกรถชนมีความรู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกแปลกดีค่ะ ปกติเราจะได้จับแต่งูช่วยเหลือคน วันนี้เราได้มาช่วยเหลือหมาก็หมาก็มีชีวิตเหมือนกัน เราสามารถช่วยหมากลับให้หมามาเป็นปกติได้นะคะ
แล้วอยากจะฝาก อะไรถึงชาวบ้านที่เลี้ยงหมาบ้างครับที่ปล่อยออกมาแล้วหมาถูกรถชนอย่างเงี้ยครับ
ก็อยากให้ช่วยกันดูแลรักษาหมาดีๆค่ะไม่อยากให้ออกมาเพ่นพ่านแบบนี้
นี่ครับว่าไปเห็นหมาน้องหมาตัวเนี้ย ตรงไหนแล้วมันเป็นอะไรครับ
อ๋อเช้ามืด3 วันที่ผ่านมา น้องโดนรถชน ที่หน้าร้านคิดว่าน้องไปแล้วไงพอรุ่งเช้าขึ้นได้ยินเสียงน้องร้องก็เลย เดินไปหา ก็เจอน้องนอนอยู่ในป่า แต่น้องไม่ให้ใกล้ไงก็เลยเอาข้าวเอาน้ำไปให้กิน ก็อยากจะช่วยเขาไงว่า ไม่รู้หมามีเจ้าของเปล่าไม่รู้นะน่าจะมีอ่ะเพราะปลอกคอเขายังใหม่ๆอยู่เลย น้องก็ไม่ดุนะ
ก็หลังจากนี้ก็ถ้าไม่มีเจ้าของมารับไปเลี้ยงก็จะดูแลเองใช่ไหมครับ
จ้ะก็น่าจะดูแลอะ <laughs> ทำไงได้อะสงสารเขา
เขาโดนชนประมาณกี่วันแล้วครับ
3 วันนี้3 วันนี้